สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้นะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ครับมีมาจากอังกฤษ2คู่กับอีก1คู่มาจากสเปนในคู่แรกไปดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับไปดูเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้จะเล่นเกมเปิดฤดูกาลเปิดบ้านเจอทางคริสตัลพาเลสครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยพาเลสเอาชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ เบรนท์ฟอร์ดชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอทางโวล์ฟบวก 4-4 ก่อนจะไปแพ้ในช่วงจุดโทษนะครับส่วนทางพาเลสเนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้เลยครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเสมอกับทางนองมา1-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเกมรุกจะมีทางฟาบิโอคาวาโยกับทางยอนวิซ่านะครับประสานงานกันครับส่วนทางพาเลสเนี่ยตรงกลางตัวใหม่เลยครับไดจิคามาดะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางออสซงเน่เอดัวครับก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดอุ่นเครื่องดูทุลักทุเลไม่ชนะใครมา4เกมติดๆเลยนะครับเกมรับนี้รั่วใช้ได้เลยนะครับในช่วงอุ่นเครื่องนะฮะต้องมาเจอพาเลสที่ เสียตัวเก่งไปแต่ก็เสริมก็มาใหม่ได้ดีนะครับแล้วก็ฟอร์ม ช่วง ตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ลากยาวดีมาจนถึงปัจจุบันจนถึงอุ่นเครื่องนะครับชนะ9จาก12เกมหลังเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้แม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่พาเลสกำลังลงตัวมากๆครับอย่างน้อยไม่แพ้ครับคู่นี้เบื้องต้นผมมองว่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับ คู่ที่2ไปดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูเชลซีครับวันนี้จะเล่นเกมเปิดฤดูกาลเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้ชนะ 4-2 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เชลซีเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดเสมอทางอินเตอร์มิลานมาในเกมอุ่นเครื่อง 1-1 ครับส่วนทางซิตี้ชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดก็เล่นในคอมมูนิตี้ชิลด์เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 ก่อนชนะไปในช่วงจุดโทษนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเชลซีแน่นอนครับกำลังแรงเลยนะครับตรงกลางต้องลงแน่ครับโคพาลเมอร์ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูครับส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยชุดเดิมๆครับตรงกลางเควินดูบรอยครับแล้วหน้าเป้าก็จะเป็นทางเออร์ลิงฮาลันด์ครับก็ต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นโค้ชนะเป็นวินเชนโซมาเลสกาก็มีเครื่องหมายคำถามมาเหมือนกันว่ามือถึงหรือเปล่านะครับอุ่นเครื่องเนี่ยก็พวกเขาก็ฟอร์มห่วยลากยาวมาเลยต้องมาซิตี้ที่แชมป์แรกผ่านไปครับนะฮะเอาวันนี้มาด้วยความมั่นใจแน่นอนแล้วก็เจอกันหนล่าสุดก็ทุบทางเชลซีเจ้าบ้านซะเละเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ซิตี้น่าจะผ่านได้ครับด้วยการบุกมาชนะเชลซีได้2-1ครับ คู่สุดท้ายข้ามวิกไปดูที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลา 2:30 นะครับไปดูมาโยก้าครับจะเล่นเกมเปิดฤดูกาลในลาลิก้าเหมือนกันครับเจอกับทางเรอัลมาดริดแชมป์เก่าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมาดริดเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ มายอร์ก้าชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ อุ่นเครื่องดีนะครับ เกมล่าสุดเสมอทางโบโลญญามา 1-1 ครับ ส่วนทางเรอัลมาดริดชนะ 3 แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดเล่นในยูฟ่าซุปเปอร์คัพ เอาชนะอาตาลันตา 2-0 เป็นแชมป์ไปนะครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ มายอร์ก้าตรงกลางมีมาคุมะอาทาคุมะอาซาโนะนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเวดัตบูริกี้ตัวเก่งของทางเขาแหละครับ ส่วนทางมาดริดตรงกลางคิเลียนเอ็มบัปเป้จะเล่นเกมรุกประสานงานกับทางวินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็ต้องบอกว่า มายอร์ก้าเนี่ยอุ่นเครื่องดูดีมากนะครับดุดันใช้ได้เลยเกมในบ้านของพวกเขาตั้งแต่ซีซั่นของเขาก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่ใช่หมูนะฮะเหนียวแน่นดีนะครับแต่ต้องมาเจอทางมาดริดที่แชมป์ซูเปอร์คัพแบบสบายๆนะครับที่ผ่านมาแล้วก็เล่นเกมเยือนได้ดีติดพันมาตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อนแล้วชนะ 7 จาก 10 เกมหลัง แล้วยิ่งไปมองที่ head to head ครับเจอกับทางมายอร์ก้า 10 เกมหลังชนะสัก8เพราะฉะนั้นด้วยความหลากหลายในเกมรุกที่ดุดันขึ้น ผมมองว่าพวกเขามีจะบุกมาทุบประเดิมซีซั่นได้เลย2-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านเสมอทางคริสตัลพาเลซ 1-1 ครับคู่2ครับเชลซีครับจะเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ในเกมเปิดสนาม 1-2 ครับและคู่สุดท้ายครับมายอร์ก้าครับจะเปิดฤดูกาลแพ้ทางเรอัลมาดริด0-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีลาพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ